นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้ครับจากรูปนะครับมีแม่แรงยกเครื่องหนึ่งครับลูกสูบใหญ่มีพื้นที่ 25 เท่าของลูกสูบเล็ก ถ้าต้องการใช้แม่แรงครับนี้ยกมวล 2,000 กิโลกรัมจะต้องออกแรง F กดที่คันโยกของแม่แรงกี่นิวตันนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะมีรถอยู่ครับ มีรถอยู่คันหนึ่งซึ่งรถเนี่ยมวลเนี่ยครับโจทย์มันให้มาคือ 2,000 กิโลกรัมโดย 2,000 กิโลกรัมในที่นี้ครับเราต้องเปลี่ยนเป็นน้ำหนักคือ W เท่า mg ก่อนนะครับออกมานะครับถึงจะใช้งานได้นะจากนั้นนะครับโจทย์มันถามแรงที่ปลายคานนะครับซึ่งพี่ให้ตรงนี้เป็น F dash นะครับถ้าถึงใช้เป็น F dash เพราะว่า F ตัวเนี้ยก็คือเราต้องไปหาอีกทีหนึ่งหลังจากเรารู้ว่าแรงที่ลูกสูบนะครับแรงที่ลูกสูบนะครับกระทำแรงที่ปลายคานตรงนี้ครับก้านตรงนี้ครับสีเขียวเนี่ยกระทำกับลูกสูบเท่าไหร่ก่อนนะครับอันนี้คือ F จากนั้นเราก็ใช้หลักการ ในการคำนวณกฎไฮดรอลิกนะครับก็คือที่ระดับความสูงเดียวกันนะครับเวลาของเหลวถูกกระทำเนี่ยมันจะส่งแผ่ความดันไปทุกจุดนะครับซึ่ง ความดันตรงนี้จะต้องเท่ากับความดันอีกตำแหน่งหนึ่งฝั่งขวานะฝั่งซ้ายเท่าฝั่งขวาจากนั้นนะครับซึ่งความดันในที่นี้ครับมันหาได้จากแรงหารด้วยพื้นที่เนาะก็ พี่กำหนดให้ ฝั่งซ้ายนะครับมีพื้นที่คือ A ฝั่งขวามีพื้นที่เป็น 25A นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็หาแรง F ตัวนี้ได้ครับก็หา F ออกมาก่อน ก็ F ส่วน A นะครับเท่ากับ W ส่วน 25ส่วนด้วยพื้นที่อันใหญ่คือ A ใหญ่จากนั้นนะครับพี่ก็แทนค่าไป A ต่อ A เพราะฉะนั้น F ในที่นี้ครับก็จะได้เป็น 800 นิวตันนะครับซึ่ง F ตัวนี้ครับก็ถามว่าตอบได้หรือไม่ไม่ได้นะครับน้องต้องไปหา F dash ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง F dash หาจากไหนครับเราต้องใช้หลักการเรื่องโมเมนต์ครับแล้วก็ กำหนดเขียนคานขึ้นมาก่อนนะครับพิจารณาคานตัวนี้เป็นจุดหมุน นะครับจำไว้นะครับถ้าเราเห็นคานหรือคันโยกหรือเป็นก้านอะไรสักอย่างแล้วมีแรงกระทำส่วนใหญ่จะต้องใช้โมเมนต์คิดตลอดนะครับจากนั้นนะครับ F สีฟ้าในสีเขียวในที่นี้ครับก็คือแรงที่ก้านตัวนี้ครับกระทำลูกสูบใช่ป่ะในทางกลับกันนะครับก็จะมีแรง นะครับ reaction กลับไปอีกทีหนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้ครับแรงที่ลูกก้านนะฮะแรงที่ลูกสูบ นะครับ กระทำคาน นะครับจากนั้นก็ตัวนี้มี F dash ซึ่ง F สีเขียวตัวนี้ครับก็จะมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือ 30 จากนั้นเราก็ใช้หลักการของโมเมนต์เนาะก็ใช้โมเมนต์ตามเท่ากับโมเมนต์ทวน โมเมนต์ทวนในที่นี้ครับ ก็จะมีค่าก็คือ F dash นะครับคูณกับ 40 ตามก็เป็นเท่าไหร่ครับก็คือ F คูณกับ 10 นะครับจากนั้นเราก็ได้แทนค่าไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ F dash ในที่นี้ก็คือ F ส่วน 4 นะครับซึ่ง F ก็คือเท่าไหร่ครับ800 หารด้วย 4 ก็คือ 200 นิวตันนั่นเองนะครับตอบข้อ B ครับผม